ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอผมอีกหนึ่งคลิปกับน้านิกอาร์มันโดนะครับ วันนี้ก็พามาตีหมาย ข้างทาง แล้วก็ห้วยที่มันเป็นเปาะเปาะเปาะไปนะครับ ผมมาเจอห้วยนี้นะครับ ที่ลากมาจากห้วยโน้นนะฮะ อ่า มีปลาขึ้นด้วยเห็นไหม แล้วก็นี่ครับ มันจะล้น พอน้ำล้นมาจะไปห้วยโน้น ต่อไปห้วยโน้นเลยนะครับ มันจะเป็นโค้งมาสำหรับมันจะเป็นเหมือนเขาทำที่กั้นไว้เข้าไร่อะครับ แล้วก็จะเป็นห้วยเปาะเปาะเปาะเพื่อจะขังน้ำไว้นะครับ วันนี้เราก็ใช้ทวินสามเซนเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับ นี่ครับสำหรับทวินสามเซน เอ้ยสามจุดห้าเซนนะ ฝากด้วยกันนะครับสำหรับสาย Armando พี อี สอง ถักเก้านะครับ ตัวนี้แล้วก็ฟลูออโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Armando สามสิบปอนด์นะครับ แล้วก็รอกฟิติกคอบบ้านะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าหมายแบบนี้มันจะมีตัวกิน แต่ว่าผมมองปลาขึ้นตัวไม่ใหญ่ นะที่มานั่งมองสักแป๊บหนึ่งแล้วปลาขึ้นตัวไม่ใหญ่เดี๋ยวถ่ายแผ่นหมายดูดิ ปลาขึ้นตัวไม่ใหญ่ก็จะมีสาหร่าย น่าจะกัดไม่ยากนะครับ หมายแบบนี้ คิดไว้ มันเป็นร่องห้วยโค้งๆนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราดูตามมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะตีให้รอบตรงนู้นเลย ว่ามันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน นะครับ นี่ฮะ แค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลย อาร์มันโดทวิน เมื่อกี้เขาเขาลงน้ำทางฝั่งไหนวะ แต่ไม่น่าใช่ฝั่งนี้หรอกเพราะมันไม่มีรอยอะ มีเชื่อคุณดิยังไงก็มีตรงเนี้ย ล้านเปอร์เซ็นต์มีแน่นอน หมายขนาดนี้ไม่มีปลาอยู่ไม่ไหววะ ปลาไล่ อาจจะตัวใหญ่หรือเปล่าในเรื่อง ไม่น่าจะใหญ่ ใหญ่มันไล่ฟัดนะ อืม แล้ว หมายร่องคลองร่องห้วยนะครับ มีสองห้วยต่อกันนะครับ วายวายนี่ครับ สามจุดห้า เซนนะครับทวิน วัดจังๆเลยนะครับ airgear Top Snakehead Mix ครับ ฝากไว้ด้วยครับทวิน สามจุดห้า ตัวนี้นะครับ ซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลยอาร์มันโดทวิน เหี้ยไล่มาก็ไม่กัด นู่น
เฮ้ยปลาไล่
มีปลาอยู่ เพื่อเถอะนะ โอ้ยคันคันคันพัน พันพันพัน โอ้ เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว อืม แต้มที่สองนะครับ ล่องห้วย แค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลยนะครับอาร์มันโดทวิน ยอด
เฮ้ยมีเยอะ โอ้ มันให้จันใจเหยื่อ ไวเว้ย เออว่ะ ตัวนิดเดียวนะ แต่ไปนู่นเลย ใจอ่ะใจเหยื่อดิ ไม่โดนอ่ะโดนอ่ะใจเหยื่อปลอมนั่นน่ะ
อืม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  โอ้
ร้อย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้ยโอ้ไม่ได้มอง ติดกล้วยมาพอดีไม่ได้มองเลย
นี่ครับแต้มที่สามห้วยนี้ครับ มีผู้ชมมายืนเชียร์ด้วยวันนี้ <laughs> มาดูนะครับเป็น สามจุดห้า เซนนะครับปลาก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ก็ตีตื้ออยู่หลายไม้อยู่เหมือนกันนะครับ มีทวินนะครับสองตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีทั้งสี่เซนทั้ง สามจุดห้า เซนนะครับแค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลยแองนี้แต้มที่สามแล้วสุดๆ อืม มามาไล่มา เออ สิ่งกีดขวางเพียบ มันจนได้ นี่ครับ โอ้โหไล่เขี้ยวเหมือนกัน แต้มที่สี่ห้วยนี้นะ จะเป็นห้วยเปาะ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 ไปโค้งไปนู่นนะครับเป็นห้วย แต่เขากั้นทางเข้าเข้าไล่เขาครับ นี่ครับทวินนะครับแค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลยอาร์มันโดทวิน เนี่ยครับแองนี้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็มาอยู่นี่หมดแล้วนะครับ อยู่นี่สามนะครับอยู่กระป๋องหนึ่ง นะครับก็แบ่งกันไปกินนะครับไม่มีปัญหาอะไรเราก็ ช่วยๆกันเนาะช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยอย่างว่าแหละครับก็หากินพี่เขาลงไข่ฝั่งนู้นนะครับ <laughs> ให้ปลาไปกินสามตัวโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับอาร์มันโดทวินแค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลย
โอเคครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับ